หลังจากวันนั้นนะคะ ที่หนูได้ถ่ายทำคลิปจากตรงนี้ที่ลง YouTube ไปนะคะณวันนี้น้ำเยอะกว่าเดิมมากเลยค่ะ หลังจากที่ปล่อยน้ำออกมานะคะ นูนท่วมไปหมดแล้ว น้ำแรงมาก เยอะมากค่ะ ตอนนี้มีแต่น้ำอย่างเดียว แรงจนน่ากลัว จนไม่มีใครมายกยอแล้วค่ะ ตอนนี้ยกไม่ได้แล้ว น้ำแรงเกิน น่ากลัวด้วย น้องค่ะ ข้างหน้าก็เป็นน้ำไปหมดแล้วตอนนี้ อันนี้ที่นี่พิกัดตำบลลังกาใหญ่นะคะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่แล้วก็ฝั่งนี้ที่หนูเคยลงคลิปไปนะคะ ตอนนี้น้ำแรงมาก ไม่กล้าจะเข้าใกล้เลยรู้สึกกลัว <laughs> นี่ค่ะ ดูความแรงของน้ำค่ะ น้ำเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ จนตอนนี้ถนนที่หนูอ่ะมาแบบน้ำเริ่มล้นขึ้นมาบนถนนแล้ว เสียงก็น่ากลัวค่ะ ตอนนี้ไม่ไม่มีคนมาหาปลาแถวนี้แล้ว เพราะน้ำเยอะมากจริงๆค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากค่ะ แรงจริงๆค่ะ ตอนนี้เบื้องหน้ามีแต่น้ำหมดแล้วนะคะ นี่ท่วมหมดแล้วเนี่ยค่ะ ปกติหนูมาบนถนนตรงนี้นะคะ น้ำยังไม่ได้ทะลักขึ้นมาบนถนนเลย แต่ณวันนี้นะคะ เพียงไม่กี่วัน ตอนนี้ถนนเป็นน้ำแล้ว เริ่มล้นขึ้นมาแล้ว ล้นหลายจุดค่ะ มีแต่น้ำ นู่นค่ะ ข้างหน้าสวยมากเลย เพราะมีแต่น้ำจริงๆ มองไปเหมือนเป็นทะเลไปเลย <laughs> เลยดูน่ากลัวไปเลยค่ะ ไม่มีพี่น้องมาหาปลากันแล้ว เพราะว่าน้ำมันแรงจนน่ากลัวเลย พิกัดนะคะ ตำบลลังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้น้ำล้นทะลักเยอะมากค่ะ มองไปตรงไหนก็เห็นแต่น้ำนะคะ ทุ่ง ทุ่งนาข้าวกลายเป็นน้ำแล้วค่ะ วันนี้นะวันที่สามสิบนะคะ อีกไม่กี่วันคอยดูเดี๋ยวหนูจะ อัปเดตเรื่อยๆนะคะ ในระดับน้ำของจุดนี้ เพราะหนูจะมาเกี่ยวหญ้าให้หนูอยู่จุดนี้ตลอดค่ะ ก็จะเห็นตลอดละหลังจากที่พายุเข้าอีกน้ำก็เลยเยอะขึ้นมาใหญ่เลย น่ากลัวค่ะ น่ากลัวจริงๆ นู่นพี่หมีพี่ขาวก็คนเกี่ยวหญ้าอยู่ทางนู้นค่ะ ดูความแรงน้ำ อื้อหือ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตน้ำให้ดูอีกนะคะ ว่าจะน้ำจะเยอะแล้วจะทะลักท่วมไปถึงไหน หรือว่าน้ำจะลงนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ